อ่ะเรียนแล้วเป็นไงรู้สึก มีความรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกว่า
อืม
มีแนวทางมีแนวทางในการที่เราจะเดินอย่างเหมือนเราอ่านเองเนี้ยเราไม่รู้ว่าลำดับหนึ่งสองสามสี่ห้าที่เอามาเขียนเนี่ย
อืม อืม
มันจะเขียนยังไง ค่ะแล้วพอพี่ปูสอนเทคนิคเนี่ยค่ะเราก็รู้แล้วว่าสมมุติเรามีงานอยู่10ชิ้น
อืม อืม
เรามาอ่านงานเราก็หยิบงาน10ชิ้นเนี่ยค่ะมาเรียงมารวมว่า งานแต่ละชิ้นในช่วงไหนที่อยู่ในข้อหนึ่ง
อืม
ช่วงช่วงไหนของเล่มไหนอยู่ข้อสอง
อืม
อ่า
มันทำให้เรา
ช่วงไหนของเล่มไหนอยู่ข้อสามข้อสี่ข้อห้านะ
ได้พอได้ลอง
ค่ะ
อ่านงานแล้วลองถอดวิธีการวางของเขาเราจะเริ่มเห็นภาพเพราะว่าเรารู้เทคนิคไงแต่ถ้าเราไม่รู้เทคนิคเนี่ยเราก็ว่าเขาเอาอะไรมาใส่นึกออกไหม
<laughs> ใช่
แต่พอี่
ใช่น พี่ปูให้ทำสองเรื่องก็เข้าใจ
เออ พอเข้าใจใช่ไหมพอทำเสร็จแล้วเนี่ยสามารถที่จะเอาไปทำต่อเองได้
ค่ะ
ก็คือพี่ปูให้การบ้านไป
ค่ะ
จะได้ save เวลาแล้วเดี๋ยวมางวดหน้าพี่ปูก็จะได้สอนเทคนิคแล้วก็พอคุณทำการบ้านเสร็จเนี่ยเดี๋ยวพี่ปูก็จะมาดูว่าเอ้ยไอสิ่งที่เรียงอ่ะมันถูกหรือมันผิดนึกออกไหมถ้ามันไม่ถูกเนี่ยจะได้แก้ว่ามันผิดตรงไหน
ค่ะ
แล้วครั้งต่อไปอ่ะก็จะไม่กลับมาผิดซ้ำอันนี้คือเทคนิคที่พี่ปูอ่ะ คือแก้แล้วแก้เลยไม่กลับมาเป็นอีกสังเกตดูว่า
ค่ะ
จะไปได้เรื่อยๆ ถ้ามีความมุ่งมั่นแล้วก็มีวินัยอันนี้ที่พี่ปูฝากไว้นั่นแหละค่ะประมาณนี้
ค่ะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวพี่ให้การบ้านไว้แล้วก็ถ้าทำเสร็จแล้วอ่ะลงนัดได้เลยนะคะ
ค่ะ
มาคราวหน้า
ก็คือเหมือนที่นี่บอก
อะอะไรนะ
จ้า
ว่าอะไร
ก็คือนิดเหมือนบอกพี่ปวนสมมติว่านิดอ่านมา10เล่มนี่ก็รวบรวมมาแล้วก็เขียนบทนำให้เสร็จใช่ไหมคะเรียงแบบนี้เลย
ใช่ เอาของเดิมมาบูรณาการทีนี้พี่ปูแคปหน้าจอส่งให้ไปในไลน์แอดให้ละแล้วก็นิดเผื่อนิดกันลืม แล้วก็ถ้าลืมก็ลองกลับมาดูดิคือเรียงให้มันอยู่ใน5ประเด็นเนี้ยแต่ไม่กลับไปกลับมานะไม่ใช่ว่าเอาสภาพปัจจุบันขึ้นไปเหนือสภาพวัตพึงประสงค์มันต้องจบทีละประเด็นสังเกตดูที่ให้ถอดเนี่ยทุกๆเล่มที่ถอดเนี่ยเขาจะร้อยเรียงตามนี้แม้ว่าเขาจะมี
ค่ะ ค่ะ
สภาพพึงประสงค์อาจจะมี3หรือ5ย่อหน้าสภาพปัจจุบันอาจจะมี3หรือ5ย่อหน้าก็ได้
ค่ะ
เพราะว่าพอนิดทำเสร็จขั้นตอนต่อไปที่พี่ปูจะนอกจากเรียงของให้ถูกแล้วทีนี้ขั้นตอนต่อไปคือพี่จะบอกว่าในแต่ละย่อหน้าเช่นสภาพที่พึงประสงค์เราจะไปเอาเอกสารอะไรมาสนับสนุนแล้วก็จะมีการอ้างอิงแบบไหน พอเข้าใจ
ค่ะ
ที่เราจะเดินต่อแล้วเนาะ
ค่ะเข้าใจค่ะ
ฉะนั้นเทคนิคพี่อ่ะไม่ยากเพียงแค่เราต้องลงมือทำง่ายๆประมาณนี้โอเคไหม
ค่ะพี่ปู
มีอะไรจะถามอีก
ค่ะ ไม่มีค่ะขอไปทำการบ้านก่อน
ได้เลยจ้าไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
สู้ๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
คือเรียนกับพี่มาสองคลาสแล้วเป็นยังไงบ้าง
หนูว่าอย่างแรกเลยค่ะคือหนูว่าคิดอะไรหนูก็เขียนแต่คือมันไม่ได้เป็นระบบ แต่พอพี่มาอธิบายอย่างบทแรกอะค่ะ
อืม อืม
มันก็เห็นภาพมากขึ้นนะคะไออะไรนะคะ I PISA อะไรนะคะ
พิซซ่าไอพิซซ่า
คือหนู คือหนูตอนแรกหนูก็แบบก็
อ่า
ใช่ค่ะคือหนูก็เขียนเขียนไปเรื่อยๆอะค่ะแต่พอพี่มาอธิบายแล้วก็มีตัวอย่าง ให้ดูอะค่ะ มันก็เก็ตมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วพอเหมือนเรามีงานของเรามาค่ะ อันเนี้ยจะคือมันเหมือนแบบมันทำให้หนูแบบทำงานได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ
อืม อืมอืม
แล้วพอมาบทที่สองอะค่ะแรกๆหนูก็งงว่าบทที่สองมันจะขนาดไหนเยอะขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่พออันเนี้ยหนูชอบมากวันเนี้ยคือหนูแบบเหมือนดูเร็วๆอะค่ะหนูก็เข้าใจว่าในแต่ละตัวพี่ทำอะไรบ้าง คือมันโอเคมันดีมากอะค่ะแต่ว่า <laughs> มันอาจจะต้องใช้เวลาในการพิมพ์เขียนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเข้าใจง่ายค่ะ
เออ
ประมาณนี้เลย
ก็คือพี่ปูอะพยายาม save ให้ดูแบบพยายามเลือกตัวอย่างถ้าไม่มีเนี่ยพี่ปูก็จะลองหาเพราะว่าพี่ก็จะมีตัวอย่างให้ดูเยอะแล้วก็ดูแบบแต่ละคนก็จะเข้าใจไม่เหมือนกันแต่อันเนี้ยด้วยความที่เราเป็นคนเก่งอยู่แล้วพี่ปูอาจจะโชคดีก็ได้ที่ได้แบบได้อาจารย์ที่แบบเก่งอยู่แล้วแล้วก็แค่จัด system ให้นิดเดียวแล้วก็ดูตัวอย่างอาจารย์ก็เข้าใจไงฉะนั้นพี่ปูก็ขอบคุณด้วยที่แบบไม่มันเหมือน give กับ take อะเราให้แล้วน้องก็กลับมาอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าโชคดีพี่ก็ขอบคุณอะแล้วก็เดี๋ยวถ้าอยากได้อะไรก็ไปทำการบ้านแล้วก็เพราะเราต้องไปสอนนักศึกษาต่อไงเราต้องมีความเข้าใจที่ถูกต้องทีนี้ก็คือเดี๋ยวพี่ปูให้การบ้านเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วอ่ะอาจจะเสร็จทั้งตัวแปรหนึ่งก็ได้เอามาให้พี่ปูดูแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ขึ้นบทที่3กันต่อเลยเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นเทคนิคการเขียนของสถิติชั้นสูงไง
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
โอเคไหม
โอเคค่ะ